ใช่ครับผม
นะ นะอันเนี้ยก็ทุกคนนะครับขอแผ่นทองเพิ่มด้วยนะครับทีมงาน
อ่า
นะฮะแผ่นทอง
แล้วก็ใครนะครับ
เพิ่มทุกพันครับ
ใครนะครับที่เป็นแฟนคลับ
แผ่นทองครบทุกพัน
เอ เอฟ นะครับผมในวันพรุ่งนี้ผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะ
ครับ
พรุ่งนี้เป็นคิวของจีน เอ เอฟ หนึ่ง ครับ แล้วก็ต้น เอ เอฟ แปด ครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของสองคนนี้นะฮะ
และ
มาพบมาเจอกันได้ช่วงเวลาเดิมครับ ประมาณ หกโมงเย็นครับ แต่ว่ามาก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ
อ่า
มาจับจองที่นั่งกัน แล้วก็มาร่วมทำบุญกันก่อนครับ
ใช่อะตอนนี้เนี่ยนะแผ่นทองเนี่ยมีแค่หกแสนแผ่นเท่านั้นในประเทศไทยแล้วตอนนี้เหลือไม่กี่หมื่นแล้วหนึ่งท่านสามารถทำได้มากกว่าหนึ่งแผ่นนะ
ครับ
เออคนหนึ่งทำสิบแผ่นก็ได้ห้าแผ่นก็ได้
ครับ ใช่แล้ว
นะแต่ด้วยใจที่เราคือเราทำแล้วเนี่ยเราก็ไปเขียน
เอาใจเราสบาย
ใช่เอาใจเราสบาย
ทำเท่าไหร่เอาใจสบายครับผม
อ่า นะ
เพราะว่าแผ่นหนึ่งเขียนหนึ่งชื่อก็ได้ แผ่นหนึ่งเขียนสองชื่อก็ได้ หรือมากกว่านั้นก็ได้
แต่ว่าใครถ่ายรูปแล้วอยากให้ทำบุญนะตามกำลังศรัทธาเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยเสียสละเวลาของตัวเองนะมาร่วมที่จะเป็นศิลปินสะพานบุญเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ใช่แล้ว
บุญนี้เนี่ยนะเป็นบุญใหญ่มากน้องๆแล้วใส่คนละบาทสองบาทเพื่อเป็นกำลังใจนะ
ครับผม
เหมือนบุญนี้เนี่ยให้ตัวท่านเองแล้วก็ตัวศิลปินที่ท่านรักด้วยนะพรุ่งนี้ก็มี
ใช่แล้ว
เอ เอฟ อีกโอ้โห
ใช่ครับ ต่อแถวเดินเข้ามาได้เลยนะครับผม มาถ่ายรูปมาบริจาคเงินมาทำบุญบูชาแผ่นทองกันได้นะครับ ตอนนี้ท่านใดนะครับที่เพิ่งผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ อาจจะงงและสงสัยได้ว่าเราทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คืองานบุญนะครับ คืองานสะพานบุญสัญจรนะฮะ ซึ่งนำบุญมาให้ถึงท่านถึงที่ถึง Terminal Twenty One นี้เลยและตอนนี้กำลังมีกิจกรรมนะครับ
ครับ
ก็คือมีศิลปินดารานะฮะมาร่วมในงาน ในวันนี้มีเป็นคิวของเจมส์กับเต๋า เอ เอฟ แปด นะครับใครที่รู้จักสองคนนี้นะฮะและอยากเป็นส่วนหนึ่งอยากเป็นส่วนร่วม
ครับ
และอยากทำบุญร่วมกับเจมส์เจมส์
เจม
เจมส์ว่ะ
เจมว่ะเจมว่ะ
เจมส์เจมส์กับเต๋า
เออ พี่ว่าเห็นไหมเห็นไหมตอนแรกพี่ก็
ติดพี่หญิงอ่ะ
ไม่พี่รู้แล้วว่าใครอีสานวันนี้ไงเต๋าไงเต๋าเออ
เออ เออ เจมส์กับเต๋านะฮะ ก็มาร่วมกันทำบุญคู่กับสองคนนี้ได้เลยนะครับน้องๆสองคนนี้นะฮะ
อ่า ครับผม
ก็เป็นศิลปินที่หน้าตาดีน่ารักดูดี
น่ารักนะ
มีความสามารถมากๆเลยครับผม
ใช่นะแล้วก็ยังเสียสละตนที่จะมาเป็นศิลปินสะพานบุญนะเนี่ยรีบทำบุญเลยครับพอทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ให้ทั้งเจมส์และเต๋าเนี่ยได้เขียน แผ่นทองนะเพื่อบูชาแผ่นทองน้องๆส่วนล่างนี่ตัดเก็บไว้นะตัดเก็บไว้เป็นเขาเรียกว่าเหมือนพระ
ครับ ใช่แล้ว เป็นสิริมงคลครับ
ใช่ เป็นพระองค์หนึ่งเลยนั่นแหละ
เพราะอะไรพี่หญิงถึงต้องเก็บไว้
เพราะว่าผ่านการพุทธาภิเษกพิเศษครับจากใจกลางสถานที่ประสูติของพระเจ้าที่เนปาลมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไม่ได้บินถึงเนปาลแต่วันนี้เนี่ยตัดแผ่นทองเก็บไว้ก็เหมือนได้บินถึงเนปาลเลยนะแผ่นทองนี้เราสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันเพราะว่าอะไร
ครับผม ครับ
ครั้งนี้จะเป็นการสร้างสถานที่ประสูติครั้งสุดท้ายครับ
ครับ
ครั้งสุดท้ายใน